ปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่หนักใจ นั่นก็คือลูกขี้อายแล้วก็ลูกไม่กล้าแสดงออก จินตคณิตช่วยได้ไหม จินตคณิตของครูน้องช่วยได้แน่นอนค่ะ แต่คุณครูจะต้องแนะนำว่าปัญหาที่น้องๆขี้อายไม่กล้าแสดงออกนั้นก็คือ น้องๆอาจจะมีการเรียนที่ไม่เข้าใจ แล้วก็พอไม่เข้าใจปุ๊บน้องๆก็จะไม่ค่อยกล้าแสดงออกที่จะ พูดหรือตอบคำถามของคุณครู เพราะว่ากลัวที่ว่าถ้าตอบไปผิดแล้วจะอายเพื่อน หรือคุณครูบางท่านอาจจะมีการดุนะคะ เท่าที่เราสอบถามเด็กมาว่าทำไม ทำไมถ้าหากว่าน้องๆไม่ได้ ทำไมน้องไม่ถามคุณครู แล้วถ้าหากว่ายังไม่ได้อีก ทำไมไม่ลองถามใหม่แบบนี้ค่ะ น้องๆบอกว่าเคยถามแล้วแต่ว่าคุณครูดุ หรือว่าเพื่อนถามแล้ว แต่เพื่อนไม่เข้าใจ เพื่อนถามใหม่แล้วคุณครูดุแบบนี้ค่ะ น้องๆเลยไม่กล้าที่จะแสดงออกแล้วก็ขี้อาย แต่จริงๆแล้วน้องๆอาจจะเก่งก็ได้นะคะ จริงๆแล้วน้องอาจจะแบบมีความสามารถ แต่น้องอ่าขาดความมั่นใจในเรื่องการเรียน จินตคณิตนั้นสามารถสอนให้น้องๆมีอ่าความมั่นใจ มีการกล้าแสดงออกมากขึ้น เพราะว่าถ้าหากว่าน้องๆเรียนได้ เรียนเก่ง ตอบได้ ทำได้ น้องๆก็จะสามารถตอบคำถามได้โดยมั่นใจ เพราะว่าคุณครูมีเด็กมากมายที่ขี้อายมากๆค่ะ มากๆกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขี้อายไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าพูด ไม่กล้าตอบกับคุณครู แต่สาเหตุหลักมาจากการที่น้องๆทำไม่ได้ แล้วก็ตอบคำถามไปก็กลัวว่าจะผิดค่ะ ก็เลยกลายเป็นเด็กขี้อาย แต่ว่าอยู่บ้านไม่อายค่ะ น้องๆร่าเริงสดใส แต่เป็นเฉพาะเวลาเรียนใช่ไหมคะ อ่ะ คุณครูก็เลยแนะนำว่าถ้าหากว่าเรียนที่จินตคณิตแล้ว คุณครูจะมีการสอนจี้ หรือว่าสอนเป็นรายบุคคลให้น้องๆ ทำให้น้องๆเข้าใจในการเรียนแล้วน้องๆสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง ข้อไหนที่น้องๆทำไม่ได้ คุณครูก็จะสอนให้เลยทันที ทำให้น้องๆทำได้โดยง่ายแล้วก็ทำได้แบบลื่นไหล น้องๆข้อไหนไม่ได้ น้องๆก็จะสามารถถามคุณครู ถ้าหากว่าน้องขี้อายมากๆแล้วน้องหยุด คุณครูก็จะเข้าไปประกบน้องๆ หรือสอนน้องๆทันทีค่ะ ทำให้น้องๆทำได้ แล้วเวลาที่คุณครูถามตอบน้อง หรือมีการถ่ายคลิปน้อง น้องจะกล้าแสดงออก คุณพ่อคุณแม่ยังแปลกใจว่าทำไมน้องถึงกล้า ทั้งๆที่ปกติแล้วถามอะไรก็ไม่กล้า หรืออยู่โรงเรียนก็ไม่เคยกล้าที่จะแสดงออก หรือพูดคุย หรือตอบคำถามได้เลย นั่นก็เป็นเพราะว่าการสอนเกี่ยวกับการสอนเกี่ยวกับคุณครูที่ดูแลน้องๆด้วยค่ะ ที่จะเสริมสร้างความมั่นใจ การแสดงความชื่นชมเมื่อน้องทำได้ดี หรือว่าเราไม่ควรตำหนิน้องถ้าหากว่าน้องทำผิดนะคะ แต่เปลี่ยนเป็นการสอนหรือให้คำแนะนำกับน้องๆมากกว่า แล้วก็ชื่นชมเมื่อน้องทำได้ดีขึ้นค่ะ แบบนี้จะทำให้น้องมีกำลังใจและน้องๆก็จะกล้าแสดงออกนะคะ ถ้าหากว่าผู้ปกครองสนใจที่จะให้น้องๆมาทดลองเรียนฟรี คุณครูสามารถสอนให้น้องๆคิดเลขเร็วภายในวันแรก เด็กๆทุกคนบางคนไม่กล้าที่จะมาทดลองเรียนคิดว่าน้องๆทำไม่ได้ แต่พอมาถึงน้องๆทุกคนคิดเลขได้ทันทีหรือคิดเลขได้ไว น้องๆจะตอบตกลงแล้วอยากเรียนทันทีเลยค่ะ คุณครูเจอน้องๆแบบนี้มาสิบปีแล้วนะคะ คุณครูเลยกล้าการันตีที่ว่า อยากให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆมาทดลองเรียนก่อน จะเรียนหรือไม่เรียนไม่เป็นไร น้องๆได้เทคนิคที่คิดเลขเร็วกลับบ้านฟรีทันทีค่ะ